อันนี้คือบรรยากาศโรงเรียนนะครับ โรงเรียนหนองจับเต่า ก็จัดกิจกรรม แต่กิจกรรมแบบนี้ผมอยากจะให้โรงเรียนมาจัด ในด้าน อธิปไตย ซึ่ง เด็กทุกคนก็จะต้องโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่มาใช้อำนาจอธิปไตยอยู่ดี หลีกลี่หนีไม่พ้นต้องมาใช้ นะครับ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรจะ ให้โรงเรียนเกิดสำนึกรับผิดชอบ นะ ตั้งแต่เนิ่นๆให้ถือว่าเป็นการ อัปเดตนั่นเอง อัปเดตการปกครอง นะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ ส่วนโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนประถม แต่ที่ผมต้องการตัวอย่างคือโรงเรียนมัธยมนั่นเอง มัธยมปลายแล้วก็วิทยาลัยมหาวิทยาลัยนะครับ บังเอิญผมอยู่แถวนี้ ก็มีแต่โรงเรียนประถม นะ เพราะนั้นก็ใช้ เป็นตัวอย่าง นะครับ เพื่อจะสะท้อนไปถึง โรงเรียนระดับมัธยม และวิทยาลัยมหาวิทยาลัย นะครับ ให้ร่วมกัน อัปเดตประเทศไทยอัปเดตประชาชนในท้องถิ่นของท่านในตำบลของท่าน นะ ด้วยการ นะฮะ เปิด รอบค่ำสำหรับประชาชน นะ อัปเดตกันเรียนรู้ประชาธิปไตยชั้นสูง นะฮะ หนึ่งเดือน วันนี้มีรถแห่มาขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ไปดูคลิปอื่นต่อไป ซึ่งท่านต้องดูเป็นชั่วโมงแล้วก็จะเข้าใจนะครับ ขอเชิญครับ